โอ้โหครับท่านผู้ชม ยิ่งขุดยิ่งเจอเลยทีเดียวครับผมกับเมืองโบราณที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า สองพัน ปีแห่งนี้ครับ สถานที่แห่งนี้นั้นถูกค้นพบมาหลายปีแล้วครับผมแต่เพิ่งจะมาโด่งดังในไม่ช้านี้เองครับผมเนื่องด้วยยูเนสโกนั้นพร้อมที่จะประกาศสถานที่แห่งนี้นั้น เป็นพื้นที่เก่าแก่และเป็นมรดกโลกแห่งต่อไปของโลกและของไทยด้วยครับผมสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ยังไง สถานที่แห่งนี้นั้นอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณใกล้ๆเคียงประเทศเราด้วย เพราะมีอายุเก่าแก่ที่สุดในย่านนี้เลย และที่สำคัญนะครับผมยิ่งขุดยิ่งเจอ และบ่งบอกด้วยว่าชาติไทยของเรานั้นมีประวัติความเป็นมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีแน่นอนหรืออาจมากกว่านั้น เนื่องด้วย ดี เอ็น เอ ของเรานั้นเกิดในยุคเมื่อก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำและถ้าใครอยากจะไปไขข้อสงสัยและไปสัมผัสกับความภาคภูมิใจที่บรรพบุรุษไทยมอบให้เรานั้น ไปกันได้เลยครับผมที่จังหวัดเพชรบูรณ์กับเมืองศรีเทพต้องตาด้วยมนต์ขลังแห่งนี้ครับผม